ลูกกล้วยตอนที่หนึ่ง เฮ้ย ดูสิว่า กล้วยออกผลหรือยัง ดูหน่อยสิ เฮ้ เหมือนได้ยินเสียงเด็ก ฮะ เหมือนเด็กร้องไห้เลย แล้วใครมาทิ้งลูกตรงนี้กันน่ะ เฮ้ย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เฮ้ย ต้อง ฮะ เดี๋ยวนั้นมันลูกกล้วยไม่ใช่เหรอ แล้วเกิดมาได้ไงกันน่ะ โอ้โห ท่าทางจะเป็นลูกผู้ชายด้วยสินะ เฮ้ย ต้องเอาไปเลี้ยงแล้วล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะ ฉันจะทำเปล เปลให้ลูกกล้วยแล้วกันนะ เฮ้ย แล้วเกิดมาได้ไงเนี่ย หนึ่งวันผ่านมา โอ้โห นี่จัดออกมาสวยเลยนะเนี่ย แล้วข้างๆก็เป็นกองสมุด เผื่อไว้อ่านนิทานกล่อมให้ลูกฟัง โอเค ไปดีกว่า โอเค นี่ลูกนอนอยู่ตรงนี้เองใช่ไหมอ่ะ อ่ะฮะ แล้วก็เดินไป ดูซิว่ามันจะพอดีกับลูกไหม เออ อ่ะฮะ อุ้ยพอดีกันเลย เดี๋ยวแม่ขอไปหยิบนมมาให้นะ แม่จ๋าหนูหิวนม นม แป๊บหนึ่งสิจ๊ะ เดี๋ยวชมให้ ชึบ อ่า นี่กินไปเลย อืม อร่อยจังเลย ทีนี้ก็ไม่ได้กินนมแม่แล้ว โอเค กินไปสักพักหนึ่งแล้วกันนะ ถ้าลูกหันเมื่อไหร่เดี๋ยวแม่จะเอานมไปล้างแล้วก็พาลูกไปเดินเล่น นี่แค่วันแรกนะเนี่ย ยังมีความสุขอยู่ พาน้องออกไปเดินเล่นดีกว่า ฉันมีรถเข็นเด็กอยู่ อ่ะ นี่ไง รถสีเหลือง อ่ะ ไปเลย ยูฮู สนุกมาก โอเค สนุกไหมจ๊ะ สนุกอ่ะ เอาเอาเอาเป็นไรลูก ไม่ได้เป็นไร อุ๊ยตาย ลูกน่ารักจังใส่เสื้อกล้วยด้วย เออเออตะกี้เห็นว่าเจ๊ชมลูกน่ะ ใช่แล้ว โอเคไปตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวตอนกลับ ฉันจะซื้อขนมปลาพิโชให้ลูกกินแล้วนะไม่รู้ว่าลูกจะกินเป็นหรือเปล่า ก็ลองดูสิแม่ โอเคข้ามตรงนี้ไปก่อนฮ่าฮ่าฮ่า ไปตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยววนกลับมา เอ้าแม่ แม่กลับแล้วเหรอใช่แล้วจ้า หนูยังไม่อยากกลับตะกี้เดินเล่นสนุกมากเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเดินเล่นอีก โอเคแม่จ๋า โอเคต้องข้ามถนนตรงนี้ให้ได้ก่อน โอเค แม่จ๋า อะไรเนี่ย อุ๊ยตายเด็กน่ารักจังใส่เสื้อกล้วยด้วยเห็นไหมหนาคนยังชมลูกเลยอ่ะ แม่แก หนูอายเขาว่าไม่ต้องอายหรอก โอเค เข้าไปร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยเออสวัสดีค่ะ เออ คุณต้องการซื้ออะไรไหมคะซื้อพิโชค่ะ เอาพิโชรสไหนดีนะนี่นี่นี่รส รสเออเอารสนี้แล้วกัน โอเคนี่เลยค่ะ ขอบคุณจ้าติ้งติ้งไปได้เลย ขอบคุณค่ะ โอเค งั้นขอกลับบ้านก่อนนะคะ อุ้ยเก็บดูรถแล้ว ระวังรถให้ดี เฮ้ย เดินรอดมาได้นะ โอ้โห สิ่งใช่ไหมล่ะ เออผมง่วงนอนพาลูกไปนอนก่อนนะ เฮ้ ถ้าลูกตื่นมาเดี๋ยวแม่ให้ ลูกกินปลาพิโชแล้วนะ เฟียค่ะเฟีย วันแรกก็ดีอยู่นะเนี่ยโอ้โห เอาล่ะบ๊ายบายนะคะสำหรับคลิปแค่นี้ก็ขออย่าลืมกดไลค์ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย